สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสัตว์ในกลุ่มปลากระดูกอ่อนนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยหลักๆก็จะมีฉลามกับกระเบน โดยที่ปลากระดูกอ่อนนะครับผมจะเป็นปลาที่อยู่ในคลาส Chondrichthyes นั่นเองนะครับผมโดยสำหรับกลุ่มของฉลามนะครับผมจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะครับผมคือเราก็ได้เลือกห้าออเดอร์นะครับผมมาอธิบายในของสัตว์กลุ่มฉลามและกลุ่มนี้นะครับผมเป็นสัตว์ของกลุ่มกระเบนนะครับผมก็คือเราก็เลือกมาสามออเดอร์ที่จะอธิบายนั่นเองนะครับ มาที่สัตว์กลุ่มแรกก่อนเลยคือฉลามนะครับผมถ้าถ้าพูดถึงฉลามนึกถึงอะไรอ่ะเพลงฉลามชอบงับคุณรายการในการธุรกิจที่ชื่อว่า Shark Tank หรือเป็นมีมนะครับผมที่เอาฉลามใส่รองเท้าไนกี้นะครับผมนี่ก็เป็นฉลามที่มีการพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับผมก็มาที่ออเดอร์แรกนะครับผมเป็นออเดอร์ของฉลามหัวบาตรนะครับผมฉลามหัวบาตรนะครับผมลักษณะของมันนะครับผมหัวของมันนะครับจะจะเป็นหัวกลมๆนะครับผมหัวกลมๆแต่ว่าฉลามหัวบาตรนะครับผมมันก็เป็นมีอันตรายนะครับผมก็คือมันก็ใช้หัวนะครับผมหัวที่มันเป็นหัวบาตรเนี่ยนะครับผมชนเหยื่อนะครับผมแล้วก็ใช้ฟันนะครับผมกัดเหยื่อเลยนะครับผม ต่อไปนะผมอีกออเดอร์หนึ่งนะครับผมก็คือเป็นฉลามกบนั่นเองนะครับผมก็คือฉลามกบเนี่ยมันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฉลามทรายนั่นเองครับต่อไปนะผมคือฉลามวาฬนะครับผมคำว่าฉลามวาฬเนี่ยนะทำไมถึงมันมีชื่อว่าฉลามวาฬเพราะว่าฉลามชนิดนี้นะครับผมมันมีขนาดใหญ่นะผมขนาดใหญ่แบบเทียบได้กับปลาวาฬอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยที่ตัวใหญ่ที่สุดมีขนาด สิบแปดจุดแปด เมตรนะครับ ต่อไปนะผมคือฉลามเสือดาวซึ่งฉลามเสือดาวกับฉลามกบนะครับผมวิธีการจำแนกความแตกต่างก็คือว่าให้ดูที่ครีบนะผมขนาดของครีบจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมอีกออเดอร์หนึ่งแล้วนะผมเป็นกลุ่มของฉลามขาวครับผมฉลามขาวเนี่ยสามารถโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับผมแล้วก็มาอ้าปากนะครับผมจะทำการย่าล่าเหยื่อนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะผมก็คือกลุ่มของฉลามครีบดำนะผมคือให้เราดูตรงนี้นะครับผมก็ตรงปลายของครีบจะมีสีดำฉลามหัวค้อนก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตรงหัวครับรูปเหมือนค้อน แล้วก็ อันนี้จะเป็นฉลามแม่น้ำนะผมคือฉลามที่อยู่ตามน้ำจืดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มของฉลามฟันเลื่อยนะครับผมลักษณะของฟันก็จะเป็นเลื่อยๆอย่างนี้ซึ่งลักษณะหน้าตาของฉลามกลุ่มนี้จะคล้ายๆกับปลาฉนากนะครับ ซึ่งสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกันนะฉลามฟันเลื่อยเป็นสัตว์ในกลุ่มของฉลามแต่ถ้าเป็นฉนากจะอยู่ในกลุ่มของกระเบนนะครับ อ่านอกจากนี้นะครับผมก็จะมีฉลามอีกจำนวนมากมายชนิดนะครับผมที่ฉลามที่พบได้ในประเทศไทยจะมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ชนิดนะครับผมตามโปสเตอร์นี้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะผมก็จะมาพูดถึงสัตว์ในกลุ่มของกระเบนแล้วนะครับผมมาที่สัตว์กลุ่มแรกเลยก็คือปลาโลนินกับปลาโลนันนะครับผมสอง ปลาชนิดนี้นะครับผมคือปลาคนละชนิดกันถึงแม้ว่าหน้าตาจะคล้ายกันนะครับผมแต่มันคือคนละชนิดกันซึ่งมันก็คือแฝดคนละฝานั่นเองนะครับ ลักษณะความแตกต่างของปลาโลนินกับปลาโลนันดูจากตรงนี้ครับผม ปลาโลนินนะครับที่หลังจะมีสันหนามนะครับผมคือตรงนี้แต่ถ้าเป็นปลาโลนันหลังตรงนี้จะเรียบอีกส่วนหนึ่งที่สังเกตได้คือส่วนหัวนะครับผมถ้าเป็นปลาโลนินส่วนหัวจะมนแต่ถ้าเป็นปลาโลนันส่วนหัวจะแหลมนะครับ ปลาที่มีประเด็นในเรื่องของการอนุรักษ์ก็คือปลาโลนินเพราะว่าเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์นั่นเองนะครับผมคือคนเอาไปทำเครื่องประดับซะเยอะอะไรประมาณนี้ซึ่งปลาอันนี้นะครับผมก็ต้องแบบว่ามีมาตรการในการอนุรักษ์นั่นเองครับ ต่อไปนะผมคือกลุ่มของปลาฉนากนะครับผมที่บอกนะครับผมปลาฉนากกับอันนี้ครับผมขอย้อนไปนิดนึงนะ กับฉลามฟันเลื่อยคือสัตว์คนละชนิดกันนะนะครับผมอันนี้ขอเน้นย้ำฉลามฟันเลื่อยคือสัตว์ในกลุ่มฉลามนะครับ ส่วนปลาฉนากนะครับผมเป็นสัตว์ที่หน้าตาหน้าตาดูตรงนี้นะครับจะคล้ายๆกับกระเบนเลยนะครับผมปลาฉนากก็คือเป็นสัตว์ที่เป็นญาติกับกระเบนนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะผมออเดอร์นี้นะครับผมเป็นกลุ่มของกระเบนนั่นเองนะครับผมก็คือกระเบนก็มีกระเบนหลายสายพันธุ์เลยอย่างเช่นกระเบนธงกระเบนนกกระเบนผีเสื้อ กระเบนหางหนามกระเบนลาหูยักษ์นะครับ ซึ่งกระเบนเนี่ยนะครับผมก็มีมากกว่านี้นะครับผมก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมอย่างกระเบนในประเทศไทยนะครับผมก็มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าชนิดนั่นเองครับ